การจัดงานครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนในหลายพื้นที่เดินทางเข้าเยี่ยมชมที่สำนักงานกสทช.ซอยพหลโยธิน 8 หรือซอยสายลม เนื่องในโอกาสครบรอบวันสื่อสารแห่งชาติที่จะมีขึ้นในวันที่ 4 สิงหาคมนี้ โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติพร้อมด้วยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารและภาคเอกชนกว่า 30 รายได้ร่วมมือกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 สิงหาคมนี้นายฐากร ตัณฑสิทธิ์เลขาธิการกสทช.กล่าวว่างานวันสื่อสารแห่งชาติหรือ NET 2014 ได้มีการเปิดตัวภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเรื่องสัญญาณจากฟ้า VR 009 เป็นครั้งแรกที่จำลองเหตุการณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้วิทยุสื่อสารด้วยพระองค์เองในการพระราชทานคำแนะนำเพื่อแก้ปัญหาสัญญาณวิทยุขาดหายระหว่างการเกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเมื่อปี 2539
เรื่องสัญญาณจากฟ้า VR 009 นะครับ ซึ่งเราจะมีการเปิดตัวกันอย่างจริงจังนะครับ ก็คือหลังข่าวในพระราชสำนักในวันที่ 4 สิงหาคม ทุกช่องนะครับจะมีการถ่ายทอดสัญญาณจากฟ้า VR 009 ในส่วนนี้ครับ
ภายในงานยังมีพื้นที่การจัดแสดงเทคโนโลยีล่าสุดจากผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่รายใหญ่และผู้ให้บริการโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบดิจิทัลรวมถึงพื้นที่จำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่แท็บเล็ตทีวีดิจิทัลและอุปกรณ์ set top box ในราคาพิเศษ การเยี่ยมชมสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีอารีจะมีรถบริการรับส่งมาถึงจุดชมงานฟรีตลอดทั้งวัน